ขอเชิญของขวัญชิ้นที่สองของเด็กๆค่ะ เข้ามา นอนได้
มันบอกว่าเสียใจขอเป็นอันดับสอง
คือออกไปแล้วก็กลับเข้ามาใหม่ใช่ไหม
ไม่เอาแล้ว ดีใจไหมได้เพื่อนๆกลับมา เอาล่ะ แล้วก็
เพลงใครอ่ะ เพลงใครอ่ะ โอ้เกิดไม่ทันอ่ะ
เอ๊ะ เพลงใครอะคะ คือบิ๊กมาม่าเองก็ไม่รู้ว่าทีมงานมัน
เกิดไม่ทันนะบิ๊กมาม่า
ได้ไปไหม
เคยบอก โอเค เพลงนี้คือเพลงเพื่อนไม่ทิ้งกัน
ทำไมเขาไม่เอาเพลงดังๆมาร้องกัน เพลงอะไร